มาครับพี่ๆสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำถัง นี่พี่ๆที่เห็นอยู่นี่เลย ถังเตาไร้ควันครับ อันดับแรก นี่นำกล่อง4x4มาก่อนครับ วัดให้เท่ากันทั้ง4ด้านเลยพี่อยู่กึ่งกลาง ระยะเท่าๆกันได้แล้วก็ขีดเลยพี่ ขีด mark ไว้เลยครับ mark ทั้ง4มุมเลยครับ mark เสร็จนี่ครับ เส้นหนึ่งพี่วัด จากขอบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ที่เราวัด ขีดไว้ ขีดเข้ามาอีก1เซนครับเป็นกรอบใน ขีดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ตัดเลยพี่ นี่ครับ มาทำไส้ในครับ ก็นิ้วคูณนิ้ว ต่อประกบครับ วัดระดับให้ดีให้ได้1กลาง เพราะว่าก้นท่อ ต้องเจาะ2รูครับ ต้องทำให้เสมอกันเอาระดับน้ำจับ ฉากจับให้ดีครับ เชื่อมให้เสมอกันครับ เพื่อเราจะเอาไปตั้ง แล้วก็เจาะด้านล่าง2รู ข้างบนเจาะรูเดียวครับ มันเป็นท่อแก๊สครับแก๊สมันจะหมุนวิ่งอยู่ข้างใน ค่อยๆเชื่อมไปเชื่อมให้แน่นหนาเลย นี่หลังจากเชื่อมเสร็จก็ได้ใต้ในครับ ทีนี้มาที่เราตัดไว้เลย ก้นถัง เราจะตัด2รูเลยครับ เพื่อเอาไส้ออกมานี่ตามที่ในคลิปเลยพี่แล้วก็ค่อยๆเชื่อมสนิทเลยพี่อย่าให้มีรอยรั่ว ทั้งสองรูเลยครับเสร็จแล้วก็เอาเหล็กมา
ไอ้ตัวนี้คือ ท่อแก๊สครับ แก๊สจะวิ่งไปนี่คุณนิ้ว
ทาบตามนี้เลย
อันนี้ผมทำมา4คูณ 4เลยครับ
ในคลิปเลย
จะ3คูณ3ก็ได้นะครับ นี่ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแกนอย่างดี พอดีเจอมาพอดีครับ
นี่ครับ เสร็จแล้วก็ข้างในก็เอาเหล็กมาดามยึดไว้ครับ ให้อยู่กึ่งกลาง เพื่อเราจะปิดฝาให้มันพอดีครับ กับที่เราตัดไว้ ไอ้ไส้4x4นี่ ยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนไส้ ท่อแก๊ส 75 เซนติเมตร นำประกบให้ดีเลยพี่ เรียบร้อยแล้วมาตัด ฝาข้างบนที่เราขีดไว้เลยครับ เจาะให้เรียบร้อยแล้วก็ ขัดซะหน่อยตะไบครับ ตะไบขัดคมซะหน่อยครับ นี่เสร็จเรียบร้อยก็เอาฝามาปิดครับ นี่ตูดก็ประมาณนี้พี่ๆ เสร็จเรียบร้อยด้านในก็ประมาณนี้ เตาเผาฟืนไร้ควันครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ มีจำหน่ายครับ